ฉันคือมังกี้ดีลูฟี่ ชายที่จะเป็นราชาแห่งโจรสลัด แกจะไปเป็นราชาที่ไหนในโลกก็ตามใจแก ราชาโจรสลัด มีคนเดียวก็พอแล้ว
左边画个虫虫，右边画个龙龙，不要对我。
โอ้ เสียงแบบ
It's the motherfucking Eagle Double G.
อันนี้มัน
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะเนาะเนาะเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ ฆาตกร อะไร
สร้างเป็นสีเหลืองใช่ไหม คุณเงียบทำไมอ่ะ
ต้องสีอะไรวะ สีน้ำเงินเหรอเขาไม่ได้เงียบ เขาเห็นสีดำเป็นน่ะ มันฆ่า
โอ้ยคุณ
ของหมดสีดำ
ไม่มีสิทธิ์คุณไม่เนียน
อะไร
คุณไม่เนียน
อะไรอะไม่สีขาวมันมีหน้ากากวะ
คุณไม่เคยพูดแบบนี้
เอ้า ใครโหวตผมเนี่ย โอ้โหคุณ ไม่ ผมอยู่กับสีน้ำตาลตลอดเอ้ยสีน้ำตาลเป็นเหรอ มันไม่ฆ่าผมอ่ะ
มันไม่ฆ่าคุณงั้นเหรอ
ใช่
ก็คุณเป็นกับมันไง
ผมไม่ได้เป็น
อ้าวไม่ได้เป็นได้ไงก็คุณอัดก็คุณน่ะ คุณเงียบไง
ผมไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
คุณอย่ามาแถ เก่ง
โอ้โหมีแถด้วยคุณเนี่ย คุณฆาตกรปิดประตู
โอ้โหคุณนี่ เป็นฆาตกรได้เนียนมาก
ขาวกด คุณน่ะเป็น
คุณนั่นแหละ
คุณคือคนร้ายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
แถเก่งโคตรโคตร
ไม่ได้เป็นด้วย
<laughs> ไม่ได้ว่า ไม่ต้องมาหลอกไม่ต้องมาหลอก คุณเงียบว่ะ
คุณไม่เนียนคุณไม่เนียนผมพูดอยู่ตลอดผมพูดไม่หยุดคุณบอกผมเงียบผมไม่ได้
คุณอย่ามามั่ว
หยุดพูดเลย คุณอะคุณ
คุณนั่นแหละฆาตกรมีเพียงแค่หนึ่งเดียว คนร้ายก็คือคุณนั่นแหละ
ผมรู้ ว่าใครเป็น
ใครล่ะ
ก็คุณไง
ผมไม่ได้เป็นนั่นไงคุณเป็นบอกแล้วไป ว่าโอ้ อ้าว
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เป็นก็
เอาคุณไม่ได้เป็นเหรอ
เป็น
เอาแล้วใครเป็นน่ะ
จะรู้ไหมล่ะ
เขาไม่ได้เป็นอ่ะ เอ้า ชิปแล้ว เราฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปหนึ่งคนแล้ว
เหลือ quest ไม่กี่ quest ละ
เออ ต้องทำไป
คือแบบ ผมบอกคุณแต่คุณก็ไม่เชื่อผม
ก็ผมไม่เชื่อคุณน่ะ
คือทำไมหน้าผมมันเหมือนคนโกหกหลอกลวงเหรอ
ใช่ ผมเลยฆ่าผู้บริสุทธิ์เลยวะเนี่ย คุณทำให้ผมต้องอันนี้ โหชิป
quest ผมจะครบแล้วนะ โอเคคุณ quest ผมครบแล้วนะ
เหรอ โอ้ quest ขึ้นเยอะจังเลย quest ผมยังไม่ครบเลยเนี่ย
ก็คุณเป็นไง
ก็คุณน่ะ
นั่นน่ะคุณตัดไฟอ่ะคุณตัดไฟอ่ะเออคุณตัดไฟ
ผมไม่ได้เป็น
ไม่เชื่อไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อ้าวคุณมาดูผมได้เลย quest ใกล้หมดแล้วเนี่ยผมทำอะ
ไม่อยากดูเลย
ผมทำ quest นะเนี่ย
คุณอยู่ไหนมาเจอกันที่ห้องแอดมินเออ
เอ้าคุณตายยัง
อ้าวมาเจอกันที่ห้องแอดมินเดี๋ยวผมจะดูคุณ
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย quest เดียว quest เดียว
โอ้ย quest ของผม
ทำเลยคุณทำเลยทำเลย
ได้เดี๋ยวหาดาวก่อน ของผมเอง เย่เย่ตรงไหนวะ
ก็คุณเป็นฆาตกรเหรอ
โอ้ย
ผมว่าแล้วคุณเป็นแน่ๆ
คุณ มาคุณ ตามกี้คุณทำให้ผมแพ้เลย โอ้น้ำตาลน่ะมันรีบฆ่าไปอ่ะครูดาวยังไม่เสร็จเลยเมื่อกี้อ่ะ
คุณ ผมว่าแล้ว
น้ำตาลรีบฆ่ากูดาวเพิ่งจะเสร็จเลยแล้วกดไม่ทันด้วย
ว่ายังไงคุณก็ไม่ได้ ว่ายังไงคุณก็ต้องเป็นอยู่ดีเพราะคุณมันเลว
อุ้ยมีคนชื่อเหมือนเขาด้วยอ่ะ
อ๋อไอ้ส้มใช่ไหม
อุตส่าห์ว่าจะฆ่าคุณคนแรก อุตส่าห์ว่าจะฆ่าคุณคนแรกเลยแต่ว่าไอ้ดำดันมาเห็น
แต่งตัวแบบ PEQ เอ้ามีคนแย่งสีน้ำเงินอ่ะ โอเค นี่ไง PEQ
อะไร
PEQ ในช่องพี่แป้งอะ
อ๋อ
แต่งตัวแบบพี่เขา แต่เราจะมีดวง
ผมไม่ได้เป็นครับคุณ
ผมไม่ได้เป็น
แล้วคุณจะมาใกล้ผมทำไมเนี่ย
ก็ผมไปหยิบน้ำแล้วผมนั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้วปะล่ะ
อะไรผมนั่งตั้งนานตรงนี้
ฆาตกรคูลดาวกี่วินะ
โอ้โห อุ้ยมีคนสแกน
แดงไว้ใจได้คุณแดงไว้ใจได้
อุ้ยแดงแดงไว้ใจได้ว่ะ โหดู quest ดิโคตรเยอะอะ
มาผมว่า
ม่วงไว้ใจได้
มาทำห้องใกล้ๆก่อนห้องใกล้ๆ
โอเคม่วงไว้ใจได้
คุณห้องใกล้ๆนี่
ผมสแกนไม่ได้อะผมไม่มี quest สแกนเลย
โอเคผมเสร็จละ
โอเค
แล้วก็ quest
ลูลี่ลาลูลี่ลา
เดี๋ยวคุณ
อะไร
เดี๋ยวผมดูก่อน ห้องไหนอีก
คุณเป็น
ผมไม่ได้เป็น
คุณเสียง ผมอัดวิดีโออยู่ อุ้ยมันดูง่ายวะ quest เยอะ quest เยอะมันไม่ค่อยดีเลย โอเคเดี๋ยวรีบทำ quest ดีกว่าจะได้มาดู อย่างอื่น
ผมจะอยู่แถวแถวห้องแอดมินแล้วกันนะ
ไป อุ้ย น้ำตาลตาย
ส้มเป็นพยานให้ผมได้ผมไม่รู้ส้ม
ฆาตกรมันมีสองคนอ่ะ
ได้ไง
วิแอบเล่นหน้าเล่นตาว่ะ
ก็ผมไม่ให้คนดูไงมันก็โกงอยู่คุณ
เอ้า แปลว่าคุณเป็นไง
ไม่ได้เป็น
ผมจะโหวตสีดำ
ดำก็คุณนะ
เอ้าเออว่ะผมจะโหวตสีน้ำเงิน คุณเป็น
คุณกล้าโหวตพี่ EQ เหรอ
กะ แบะ
งั้นหนูก็โหวตคุณได้นะครับ
มาดิ เอาเฮ้ยมีคนโหวตบูสองคน เฮ้ยน้ำเงินกับเขียวเป็นแน่เลยว่ะมันโหวตอ่ะมันโหวตผมด้วย
ไม่ได้เป็น
เขียวแม่งไม่บอกด้วยนะว่าใครเป็น
คือผมไม่ได้เป็น
เอา quest หมดแล้วเหรออ๋อไม่ใช่โอ้ quest หมดแล้ว โอ้เปลี่ยนรหัสรอให้มันเปลี่ยนเลย ป้า
6 7 1 3 0 3
6 7 0 6 2โอเคปุดปุดปุด
1
โอเคไป อุ้ย quest กลับมาละ ผมทิ้งขยะให้ดูเลย ปิ๊ง อุ้ย
อืม
ปาบเสร็จละ ปาบเสร็จละ
ถ้าน้ำอะไรสีเหลืองๆอยู่แก้ว
น้ำฉี่เปล่า
ฮะ
น้ำฉี่เปล่าสีเหลืองอะ
มี
ไหน
อ๋อ
อ๋อ
เอาอีกแล้วอ๋อพร้อมกันเลย
น้ำโค้กน้ำโค้ก
แล้วมันกลายพันธุ์
มัน ผสมกับน้ำแข็ง น้ำแข็งละลายก็เลยกลายเป็นแบบนั้น
คุณเป็นใช่ไหมคุณไม่ได้ฆ่าใครเลยอะ
คือผมไม่ได้เป็น
นึกว่าพ่อซื้อน้ำเลย
คุณอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาอยู่ใกล้มัน
เป็นไรเนี่ย
อ้าว ว่าแล้วอุ้ยแดงแดงโปรดจัก ว่าแล้วคุณเป็นจริงด้วยโอ้ไม่น่าแว่นแว่นแว่นเลย บอกแล้วคุณเป็น โอ้ย
แต่ตอนนี้ผมฆ่าตัวปัญหาไปแล้วแหละ เหลือแค่อีเวน
อ้าวเขาโหวตกันแล้ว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 เป็นกับใครอะ
ผมก็
ฮะ
เป็นไร
เป็นกับใคร
ก็ผมเป็นกับ เขียวไง
อ๋อเออว่าเขียวเป็นอ้ายไปใช่
โอ้ my god
ออกไปจากยานแล้วซะ แวน เล่นต่อครับ
มาตาแรกผมก็ได้เป็น
อูตาแรกบ้าอะไรเขาหัก คุณเป็นจริงด้วย อันนี้ผมคาดเอาไว้เลย
จะปักอะไรดีนะเกี่ยวกับตรงนี้
ไหนต่อมายังเนี่ย มาแล้ว
มาแล้ว
ไม่มีหน้ากากเกสันละ อ๋อมันเพิ่มนี้เข้ามา นี่ด้วยปะหรือว่าเชฟด้วย ไหนวะ
ปล่อยเน็ตมายัง
น่าจะอันนี้แหละ
ปล่อยไปแล้ว
โอ้ยใครแย่งสีน้ำเงินผมเนี่ย สีดำด้วย
โอเคจะเริ่มตัดกันเลยดีกว่าเราจะตัดตรงนี้
คุณคือสีเขียว ไปเลยไปเลยวู้ ไปเลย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  มาแล้วตอง วันไม่ได้เป็น crewmate ครับผมได้เป็น crewmate
ผมก็เช่นกันครับคิวเมท
อ้าวดู
อ้าว quest เยอะเกิน
มาดูมาดู
คุณผมก็มีคุณ
เอาใครแย่งวะเนี่ยต้องรอต่อคิว
ผมก็มีผมก็มีคุณ
กิน
ทุกคนมีหมดป่ะเนี่ย
สังขารเป็น
นี่มาดูมาดู
แล้วคนเลยซื้อ
เนี่ย
ผมก็มีเฮ้ย
อ้าว น้ำตาลตายเลย
คุณไม่ปล่อยให้ผมสแกนน่ะ
ย่าง
แล้วคุณก็จะมาโหวตผม
ป้ากินกับแม่ตำบักหุ่ง
ถ้าคุณโหวตผมผมก็ไม่เล่น
ผมคิดว่าผมสีขาวครับปวดสีขาว
เพราะในจังหวะนั้นขาวกับน้ำตาลไม่อยู่กับพวกเรา
เพราะมันวิ่งไปด้วยกันเพราะน้ำตาลตายเอง
ใช่ใช่ใช่
สีขาวมันฆ่าเอง report เอง ตัดสินง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
มือนี่กับตอนบ๊ายบายกับรักมันบอก
โอเค
ผู้ว่าสาวที่หลงก็หอดจะห้องจะง่าย
ผมโหวตขาวครับ
หรือว่าคุณเป็นวะ
เฮ้ย ก็คุณไม่ปล่อยให้ผมสแกนตัวสักทีอ่ะ
อ่ะไปที่ห้องสแกนอ่ะ เดี๋ยวผมดู ขาวไปครับเพราะว่าเขาอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย ไป ปูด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 
ไม่ใช่
มาดูไม่มันไม่บอกมาดูห้องสแกน
อ๋อห้องสแกนอยู่นู่นเอามาคุณ
ตามมาตามมาตามมา
นี่ คุณ
ผมสแกนก่อน ผมจะทำ quest สแกน เรียบร้อยคุณ เอ้ยไว้ใจได้ป่ะ คนมีหมดนะ ยกเว้นคัดก่อน ทุกคนเกือบมีหมดกันอะ ไป
นี่คุณผมมีห้องนี้
ตรงไหนตรงไหนโอเคเดี๋ยวผมไปทำที่ของแอดมิน
เฮ้ยคุณรอผมดู เอ้า
เอ้าเหลือง ใครตาย
ไม่มีอ่ะ
ชมพูเอ้ยขาวตายได้อย่างไร
เอาก็มันโดนกด
เอาเออว่ะ ชมพูตายว่ะ เหลืองเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันไปทางนู้น เฮ้ยเนาะ เอ้าเดี๋ยว คุณตัด
I guess I'm just a play date to you.